มีความมืด ปิดไฟพวกนี้บ้างนะครับเพราะกินข้าวเนี่ยบอกกลางวันเนี่ยอย่ามีเมนูปลาเยอะก้างมันเยอะดูไม่ค่อยเห็นก็ปิดไฟเบาๆหน่อยนะครับ ทานอาหารง่ายๆหน่อยนะครับอะไรต่างๆนี้ก็คุยให้มันสนุกนิดนึงนะครับเพราะว่าบ่ายมันจะง่วง เพื่อให้เขาเนี่ยมีการประหยัดพลังงาน ก็ไปดูกราฟกลางคืน เฮ้ย สภาพกลางวันมันนิ่ง วันคืน20หน่วยก็แสงสว่างธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเปลี่ยนหลอด LED เนี่ยเปลี่ยนชั้นหนึ่ง ทำไมครับเพราะมันเปิดกลางคืนด้วยไง ไอ้โถงทางเดินพวกเนี้ยไอ้ชั้น2 3 4 5ชาตินี้ก็ไม่ได้เปิดเพราะไม่ได้มีใครขึ้นไปทำงานไง แล้วเปลี่ยนมันก็เงิน เสียเงินฟรีเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องรู้ว่าควรจะเปิดอย่างไร นะครับ ไม่ใช่ค่าไฟขึ้นไอ้ไฟกราฟไฟขึ้นอ๋อทำงานถึงตี 3ตี 4ผมก็บอกให้หัวหน้าหน่วยงานไปเช็คดิ มันเอางานส่วนตัวมาทำที่ทำงานป่ะ มันขยันปานนั้นเลยใช่ไหมเนี่ย เพราะตอนนี้เราเริ่มรู้ว่าบางตึกเนี่ยไฟทำไมมันขึ้นกลางคืน เพราะมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ไง มันถึงใช้พลังงาน แมงสาบมันคงไม่จำเป็นยุงมันคงไม่ไปเปิดไฟเองได้เหมือนหนูนะครับเพราะหนูนี่มันขโมยอะไรเรากินมันไม่ได้ไปเปิดไฟนะครับมันไปเองเลยมันมีสัญชาตญาณมันมีหนวดที่ดีมากนะครับ เครื่องปรับอากาศช่วงเช้าเปิด หน้าต่างเพื่อระบายก่อนให้เอาความร้อนออกก่อนก็เหมือนเรารถยนต์นะครับระบายนะครับ ปิดประตูหน้าต่างทุกจุดเพื่อเปิดเครื่องปรับอากาศกำหนดขั้นตอนการเปิด กรณีหลายเครื่องให้เปิดห่างกัน15 นาทีเพื่อว่าไฟมันจะได้สตาร์ทไม่เหมือนกันนะครับก็ทยอยเปิด อันนี้เป็นเทคนิคที่มันไม่ตั้งใจครับ เราต้องอดทรมานไหมไม่ได้ทรมาน เราก็จะหุ่น smart เราก็ยังเย็นเหมือนเดิมไง smart เย็นเหมือนเดิม ปรับหน้ากากจ่ายลมให้ตรงกับใช้งานไอ้เดี๋ยวนี้มีปัญหา ไอ้อย่างนี้มีปัญหาไง อีกคนบอกหูหนาวอีกคนบอกร้อนก็ไล่เขี่ยอยู่นั่นแหละ นะครับ บางคนพยายามพลังงานประหยัดแต่นี่หลุด เสียเงินซ่อมอีกเสียเงินซ่อมอีก เพราะอะไรเรารู้แล้วว่า สัดส่วนห้องเนี่ยถ้าเป็นสำนักงานของผมเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ย ต้นทุนเรื่องแอร์เนี่ย80 ถึง 85% เลย แต่ถ้าเป็นห้องเรียนน่ะ ก็อยู่ประมาณ 75-80% อยู่ประมาณเนี้ยโทษนะ ห้องเรียน 80% ขึ้น นะ78 79 น้อยแต่ถ้าห้องทำงานนี่ก็จะมาแอร์อยู่ประมาณ 75 และไอ้พวก accessory 20 กว่าเพียบ ไม่ต้องอะไรมากอ่ะทุกคนวันนี้มีสมาร์ทโฟนเนี่ย โทษนะ ถ้าอย่างนี้ผมขอบคุณ เพราะว่าเอาไฟมาจากบ้าน เวลาผมสอนเนี่ยปลั๊กมีเท่าไหร่นักศึกษามันเสียบหมดเลย นักศึกษาผม 20,000 คนมันเสียบพร้อมกันหมดเนี่ย คนละ50 ตังค์คิดอ่ะ ก็วันนึงก็ ไปใจพวกนี้เยอะนะแต่ไม่เป็นไรมันลงทะเบียนแล้ว คือสิ่งต่างๆนี่มันคือเป็นสิ่งที่มันมองไม่เห็นไงทุกที่นะครับมันเหมือนกันหมดนะครับแต่เราก็ดูว่าอันนี้มันกินไฟนิดเดียวมันไม่ได้สาระสำคัญนะครับ เอาครับดูครับมาตรการเรื่องปรับอุณหภูมิ25 26นะครับโอเค ทำงานเนี่ยไม่ได้ใส่สูทผมก็ใส่เสื้อธรรมดานะครับทั่วไป ก็บอกว่าเมืองไทยเลิกใส่สูทแล้วนะครับ พอไม่ใส่สูทไปทำไม่ใส่สูทไปประชุม ก็ไม่สุภาพอีก ก็ไปสร้างวัฒนธรรมใหม่ครับวัฒนธรรมที่แต่งเชิ้ตธรรมดาแล้วก็ยีนบรรยายเนี่ยก็กลัวยีนบรรยายไม่ใส่สูทก็กลัวไม่สุภาพอีกธรรมดาผมก็จะใส่ มอนมันไทยไทยก็ไม่ค่อยได้ใส่ ก็สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะให้มันสบายๆนะครับแอร์ไม่ใช้น้อยลงไปหน่อยนะครับ มีตัวตัดเช็ค ปิดเครื่องปรับอากาศก่อนเรื่องงาน10 นาทีปิดเครื่องปรับอากาศช่วงพักกลางวันนะครับอันนี้เป็นมาตรการที่ในสำนักงานอธิการบดีทำก่อนถ้าอธิการบดีบอกเฮ้ย ถ้าสำนักงานอธิการบดีประหยัดไม่ได้ มึงไม่ต้องไปคุยกับใครก็เลยนะ อธิการบดีก็อยู่นี่รองอธิการบดีก็อยู่นี่ผู้ช่วยอธิการบดีก็นั่งตึกนี้ เหมือนห้องวอลลุ่มของมหาลัยเลยอยู่นี่ ถ้าประหยัดไม่ได้อย่าไปโฆษณาเลยว่า ให้เขาประหยัดเพราะนั้นเราก็เร่งประหยัดให้ได้ก่อนพอประหยัดได้แล้วทีนี้เราก็จะไล่บี้ทั้งหมดแต่ถ้าหน่วยงานตามคณะตามวิไล ประหยัดพลังงานได้มากกว่าสำนักงานอธิการบดีเนี่ยอันนี้อายเขานะครับต้องรีบทำเพราะในหน่วยงานเราเนี่ยก็เราเริ่มทำนะครับก็จะมีการแข่งขันกิจกรรมอะไรต่างๆขึ้นมาคนไทยนะ อยู่เฉยไม่ได้ครับต้องมีการแข่งขันต้องมีเดิมพัน มันถึงชีวิตจะมีความสุข ตอนนี้เราทำ database เรื่องพลังงานให้ครบ เพราะอะไรฮะเพราะก่อนให้คนไปจดมิเตอร์
ยังมีกล้องอยู่นะ
บางคนจะจด ผิดเป็น10 ปีเลยมันดูเลขไม่ครบ ไอ้มิเตอร์3 เฟสต้องคูณ50 700มันคูณตัวเดียวกันหมดเลยมันล้วนหมดเลยไงมันก็เลยทำให้มหาลัยเนี่ยมันเช็ค database ไม่ได้ตอนนี้เราเช็ค database ได้หมดแล้วของมหาลัยเนี่ย แล้วถามว่า ต่อไปเนี่ย เราจะกำหนดอย่างไร ให้ในหน่วยงานนั้นประหยัดพลังงาน ทุกวันนี้เนี่ยมหาลัย ดำเนินนโยบายมามหาลัย40 ปีก็น่าจะนโยบายเนี่ยผิดมา40 ปีแล้ว คือหนึ่ง หน่วยงานราชการเนี่ย หน่วยงานอื่นเนี่ยก็จะได้เงินจากรัฐบาลเป็นส่วนใหญ่ นะครับก็ส่วนใหญ่เราก็ได้จากรัฐบาลแต่เงินรายได้ที่เก็บค่าบำรุงรักษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินรายได้ เป็นเงินรายได้ เขาก็ใช้สูตรว่าเมื่อก่อนเนี่ย อ้าว เก็บค่าสาธารณูปโภคให้ส่วนกลางมหาลัย ตามหัวลงทะเบียนตามหน่วยงาน5% 5% นะโอ้โหโวยวายกันสมัยก่อนโวยวายกันมากเลย5% สมมติเก็บได้ล้านหนึ่งก็เอามาให้มหาลัย50,000เป็นค่าสาธารณูปโภคเรื่อง ไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ นะพวกนี้ ก็ทำอย่างนี้มา40 ปีก็ยัง 5% อยู่ ทุกวันนี้มหาลัยเก็บเงินรายได้ค่าลงทะเบียนปีละ600 ล้าน เก็บ จากหน่วยงานมา30 ล้านจ่ายค่าไฟเดียว80 ล้าน ไม่รวมค่าโทรศัพท์ไม่รวมค่าประปาที่เราผลิตได้เอง ก็แสดงว่า เขาจ่ายในที่อัตราที่ไม่ควรไม่ได้จ่ายจริง ผมบอกถ้ามหาลัยทำงี้นะไม่มีทาง กล้อง ของใครของมัน คือใช้ตามที่จ่ายจริง แต่ บนพื้นฐาน ของความเป็นธรรม คิดยังไงครับความเป็นธรรม คิดว่า พอผมทำวิธีนี้ปุ๊บผมจะคิดต้นทุนต่อหัวต่อนักศึกษาต่อคนได้แล้วกำหนดได้ เจ้าที่ เบสไลน์ต่อหัวต่อคน900รักษาต่อหัวต่อคน100ปุ๊บ แต่ละเทอมไม่เท่ากันด้วยเพราะนักศึกษาจำนวนเข้าออกไม่เท่ากัน นะครับไม่เท่ากันเราก็จะเป็นอย่างนี้ปุ๊บพอให้อย่างเงี้ยตัวนี้ปุ๊บเนี่ย แสดงว่าทุกคนเนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการบริหารจัดการน่ะเท่ากันแล้ว เอาตัวนั้นมาแข่งกันอันนั้นก็จ่ายจริงถ้าคุณประหยัดได้เท่าไหร่ คืนกับหน่วยงานครับ ถ้าประหยัดแทบตายมหาลัยเอาไปหมดใครจะประหยัดอ่ะ นี่เงี้ยสมจิตวิทยานะ ทีนี้แหละครับพื้นที่ที่ใครเก็บไว้เยอะๆนะมันคืนหมดอ่ะ เพราะไงครับเพราะเป็นตัวเลขพลังงานที่เกิดขึ้นมานะเราจะคิดอยู่สองตัว พื้นที่ จำนวนรักษากับพื้นที่ที่คุณครอบครองอยู่เนี่ยที่เป็นโฉนดของคุณเนี่ยที่ให้คุณไปอยู่เนี่ย ค่าพลังงานสมมติ1หน่วยต่อเดือน เขาไม่ใช้เขาต้องคืนไม่งั้นเขาต้องจ่ายทำไมครับ คืนให้กับมหาลัยเพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆนี้จะทำให้การใช้พื้นที่อาคารของมหาลัยเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น เอาไปจัดสรรให้มันเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเพิ่มขึ้นลงเนี่ยเราก็ไม่กลัว เพราะเรามีดัตต้าเบสต่อหัวต่อคนต่อหน่วยเป็นคิดต่อปี ถึงค่าไฟจะเป็น100 ล้านนักศึกษาเราเพิ่มขึ้นเรามีกิจกรรมในการหารายได้ เพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่น มันมีสถานพยาบาลการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับ ที่รังสิตเราเนี่ยศูนย์รังสิตเราเนี่ยนะครับ ก็มีบริการ รักษานะครับทางแพทย์ทางเลือกนะครับเรื่องของยาสมุนไพรเรื่องนวดอะไรต่างๆนี้ ก็จะมีห้องอยู่3ห้อง มีรูปไหม มีอยู่3ห้องหนึ่ง เขาเรียกห้องเวชทะเบียนเหมือนไปโรงพยาบาลเนี่ยมีห้องเวชทะเบียน ห้องก็ประมาณสัก90 ตารางเมตรรวมแล้วห้องจ่ายยาก็อยู่ห้องเดียวกัน ประมาณครึ่งเนี่ย อยู่ถึง2 คน ตลอดเลยนะ ห้องแพทย์ก็ไม่เป็นไรห้องแพทย์ก็ประมาณ9 ตารางเมตรไม่มีเป็นไร12 ตารางเมตรไม่เป็นไร ห้องนวด มี6 เตียง แต่มาตรฐานแล้วเนี่ยเขาต้องจัดได้15 เตียงมันจัด6นะครับแล้วก็มีห้องประคบ ตัวเลขผู้มาใช้บริการ เดือนหนึ่งประมาณสัก200-300 คน ผมบอกไอ้อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเรียนการสอนเดี๋ยวผมคิดให้ คิดค่าไฟแบบเนี้ย ห้องเวชระเบียนห้องแพทย์ห้องนวดเป็นเสนา เดือนประมาณหมื่นเนี่ย หมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาท มีผู้ใช้บริการอยู่200 กว่าคน ต่อหัวเท่าไหร่ครับ50 บาทนะ ค่าพลังงานที่คนมาใช้บริการเนี่ยที่เราใช้ในการบริการเนี่ย50 บาท แต่บริการนวดเท่าไหร่ครับ250ค่าแพทย์ค่าคนนวดอีกเท่าไหร่มันติดลบตั้งแต่เริ่มหนึ่งนับติดลบตั้งให้บริการแล้ว ผมบอกผอ.ทำได้2 อย่างหนึ่ง ไปหาคน ปิดเนี่ยวิธีสุดท้าย เพราะยังไงจะเป็นการเรียนการสอนอยู่นะครับหนึ่ง ต้องประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักวิไลเพิ่มขึ้น เพราะทำไมครับเรายังมีพื้นที่ให้บริการเยอะแต่คนมาใช้ น้อย ทำให้ตัวเลขพลังงานผู้ไปใช้บริการ50 บาทเนี่ยเพิ่มเหลือ30 บาทคนเพิ่มเลยดูดีไหม ไอ้คนทำงานยังนั่งอยู่มีความสุขไหมครับ มีความสุขไง สอง ไอ้ห้องเวชระเบียนกับห้องจ่ายยาเนี่ยกั้นครึ่งห้องได้ไหม ไอ้ยามีพัดลมได้เนี่ยไม่เป็นไรเพราะเป็นอากาศโปร่ง คุณประหยัดไปห้องนั้นไป 50% เลยนะ คุณนั่งอยู่2 คนเนี่ย90 กว่าตารางเมตรอะ ห้องนวดที่เป็นห้องใหญ่คุณจัดห้องเล็กได้ไหม นะครับ ที่มาทีละคนแล้วนวดแล้วดูดี เขาคงจะมาไม่มาพร้อมกันทีละ6 คน นะครับ เพราะห้องจัดแอร์นี่คือการบริหารพื้นที่มันก็จะทำให้ต้นทุนลดลง เมื่อวานนี้ไปประชุมที่หัวหินกับผอ.วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยบอก ท่านผู้ช่วยทีห้องพี่เนี่ยเปิดแอร์3 ตัวเลยห้องมันใหญ่แต่กั้นในห้องพี่เริ่มมีความละอายใจแล้ว 24,000 24,000 24,000ไอ้ห้องประชุมย่อยเนี่ยที่มันรอรับพี่นั่นพี่กั้นไปเลยเดี๋ยวไปคุยกันนอกแล้วแยกใช่นี่คือพอเขารู้ต้นทุนแล้วอะไรเกิดขึ้นครับ มันมีจิตสำนึกไง เพราะอะไรครับถ้าไม่งั้นเนี่ยเขาไม่รู้ว่าจ่ายเท่าไหร่ บางคณะนะ เดินเข้าห้องโถงเนี่ยนะก่อนถึงห้องประชุมเย็นฉ่ำเลยปิดแอร์ทางเดินเลยบอกพี่ขอบิณฑบาตได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่าตึกผมไม่มีนะแต่มันเกินความจำเป็น สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ไปดูว่า มันก็ทำให้เราสมมติว่าถ้าเราทำอย่างนี้ได้ประหยัดไปเยอะ ไอ้ปิดก่อน15 ที 5 ทีมันก็ไม่ได้มีผลแล้ว เพราะว่ามันตามที่ใช้จริงแล้วเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็มีหลายเรื่องพอพูดถึงเรื่องพื้นที่เนี่ยมันก็มองไปได้หลายมุมหลายคิด ไม่ควรเปิดพัดลมลงแรงกันไปแล้วพวกนี้อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง นะครับมันจะกินเปิดไฟเปิดพัดลมนะครับ เวลาผมไม่เซ็นหนังสือผม ไม่ค่อยได้เข้าห้องทำงาน ก็ถามบริษัทที่ปรึกษาได้ ผมเซ็นที่ไหนไหม หน้าเลขาเลยในขานั่งเนี่ยนั่งเนี่ยมาเนี่ย ไปเปิดห้องก็ต้องไปสตาร์ทแอร์ไฟเย็นอีกพอไฟเย็นก็เลิกเซ็นแล้วเพราะเซ็น15 นาทีเองครึ่งชั่วโมง บอกเซ็นต่อหน้ามันแล้วรีบไปเลยแสดงว่าห้องผมเนี่ยไม่ได้ใช้พลังงานไม่ใช่ไปทำงานนะ ก็ไปบรรยายอย่างเงี้ยไปแล้วก็ไปดูงานแล้วก็มาเซ็นต่อหน้าที่ไหนแล้วก็ไปเลยสิ่งต่างๆนี้เราก็ช่วยได้ไงเป็นวิธีการที่เราจะช่วยได้นะครับ ไอเนี่ย เติมเต็มเลยเนี่ยอยู่กัน2 คน อาทิตย์มันยังไม่หมดเลย เพราะวันแรกตอนเช้าที่มันสตาร์ททำไมครับกลางคืนปิดก็ขอบคุณแล้ว นะ ตอนเช้ามันก็เริ่มมานิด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 หน่อย ก็มาเต็มถ้าเอาใส่เข้าพอดีพอดีเนี่ยเวลามันอุ่นก็ใช้พลังงาน น้อยอันนี้คือแบบง่ายๆอันนี้ ทั่วไปนะครับ คิดเลย ก่อนเงินการรักเนี่ยกระติกน้ำเนี่ยชาร์จ2 ลิตรเนี่ยวันนึงกินหมดไหม2.8 ลิตรอ่ะ กินกาแฟกี่แก้วครับ3ไปตัวมันซีเลย แล้วเราไปตกลงกันว่าห้องนี้เราอยู่อย่างนี้นะเราใส่น้ำแค่นี้นะทั้งหมดเลิก ไปกินพรุ่งนี้เพราะว่าเราโควต้าวันนี้หมดแล้ว นะเพราะไหมมันส่วนเกินมันเยอะเราไปลอสไอ้พวกนี้เยอะไงนะเราไม่รู้ไง พอปุ๊บ260 วันน่ะทำงานนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใช้200 กว่าหน่วยต่อปีค่าไฟฟ้าเนี่ย1,000นะครับแต่ถ้าปุ๊บ600 วัตต์3 ชั่วโมงนะครับมันจะลดลง ถ้าใส่น้ำปริมาณน้ำที่น้อยลงตามความจำเป็นเนี่ย มันประหยัดเห็นเห็นนะ แล้วคุณรู้มันกระติกน้ำร้อนในหน่วยงานมีกี่ใบ หนึ่งห้องหนึ่งใบเป็นอย่างต่ำ ของผมมี30 หน่วยงาน30 หน่วยงานก็จะประกอบด้วยห้องรองบริหาร ห้องแผน ห้องกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมีอยู่4รอง4อะไรพวกนี้4หน่วยงานก็มี120 ห้อง นะครับไม่รวมห้องประชุมห้องอะไรนะผมว่า มหาลัยผมมีไม่ต่ำกว่า300 ใบ ไม่รวมบ้านพักอีก400 หน่วยนะ ถ้ามันตั้งไว้อย่างนี้ตลอดเนี่ยทำไมครับผมว่ามันเกิน500ไง300,000เนี่ยรู้ไหมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้านครหลวงได้โบนัสปีกี่แสนนะ หายไปคนหนึ่งเลยนะเนี่ย แค่หน่วยงานเดียวโบนัสพวกเขาหายไปเลยนั้นงั้นเราต้องเอาเงินจากเขาคืนกลับมาหาเรา แสงสว่างนะครับ เปิดเท่านี้นะครับ8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงต่อวันเนี่ยอันนี้เปลี่ยนหลอด 14.5 นะครับ ค่าไฟเท่านี้ประหยัดได้278 บาทหมื่นหลอดไปเท่านี้แต่ว่า ไปติดดะเลยอ่ะ แต่กระต่ายห้องทำไมครับน้อย มันจะสูตรนี้จะคิดได้ไหม เพราะมันคิด8 ชั่วโมงไง ห้องเรียนมันคิด8ไม่ได้ แต่ห้องทำงานมันคิด8ได้เพราะฉะนั้นหลอด LED ที่ผมจัดสรรให้หน่วยงานหนึ่ง ไปติดห้องทำงานก่อน ห้องเรียนไปดูประสิทธิภาพก่อนว่าหรืออัตราการใช้ก่อนว่าเกิน 5-60% ไหม 50% นะอันนี้จุดคุ้มทุนเท่าไหร่ครับ กี่ปี ไม่ได้คิดปีมาสมมติว่า100 กว่าบาทนี่ก็ประมาณสัก2 ปีกว่า ถ้าใช้ 50% 4 ปีกว่า พอ4 ปีนั้นพอจะเริ่มกำไรเทคโนโลยีมาใหม่แล้วเทคโนโลยีมันหยุดไม่ได้หรอกเพราะไงหรือเปล่างั้นมันขายไม่ได้ จะมีหลอด L อะไรบ้ามาอีกไม่รู้ไปหยอดไปละไปไล่เปลี่ยนอีกเพิ่งคุ้มทุนเองนะ เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันก็ต้องไปดูว่าอัตราที่เราใช้เนี่ยมันคุ้มไหมนะครับ เครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนหรือที่เราเรียก split type เนี่ยแขวนตามบ้านและห้องนอนเราเนี่ยนะครับ 36,000 BTU นะครับ ตัวหนึ่งเนี่ย 28,000ใครทาย ถูกว่ามหาลัยผมมีแอร์ split type แอร์แยกส่วนกี่ตัว มีรางวัลป่ะเนี่ยไม่มีแล้วมีเหลือน้ำอยู่ขวดหนึ่ง ต่ำ 2,000 นิดนิดจิ๊บจิ๊บ เอางี้ว่าแอร์15 ปีขึ้นไปเนี่ยมี 1,100 ตัวแล้ว15 ปี 1,100 ตัวแล้ว 5,000 กว่าตัวครับ แล้วคูณได้ 28,000 ไปดิ ผมเนี่ยต้องมาเรื่องแอร์นี่ก็คือเรื่องล้างตอนนี้เราพอไป TOR เราก็ต้องทำ TOR กลางให้ไปบางคณะศิลปศาสตร์เฮ้ยจะเขียนทำไงวะมันมาล้างแล้วก็ไปมันมาล้างแล้วก็ไป มันมาก็จะเติมแต่น้ำยาอย่างเดียวอะ คือสุดท้ายเลยเราก็ทำ TOR กลางหลักของผมง่ายๆนิดเดียว TOR กลางเดี๋ยวย้อนไปนิดนึงนะคืออย่างนี้ เอาล้างปี2 หนหรือ1 หนตามประสิทธิภาพการใช้อาคาร อันนั้นหลักแล้ว บางห้องเนี่ยล้างแค่ครั้งเดียวสำนักงานเนี่ยล้าง2 ครั้งแล้วห้องเรียนไหนใช้เยอะก็ล้าง2 ครั้งครั้งเดียวประหยัดละอันนี้เรื่องประหยัดเรื่องของ maintenance ด้วยนะประเด็นที่2ถ้าเสีย คุณต้องเปลี่ยนอะไหล่ให้ฟรี แต่อะไหล่เราซื้อให้ ถ้าคุณเสนอแพงที่อื่นซื้อถูกเราที่อื่นมา รวมมาเลยนะ3ค่าเชื่อมท่อกับน้ำยาไม่จ่าย ทำไมครับ เมื่อก่อนเคยทำนะท่อแม่งรั่วประจำเลย แล้วเราก็ไม่มีปัญญาไปรู้ว่ามันทำไมครับ พอรั่วปุ๊บมันมา2 อย่างเนี่ยถ้ารั่วปุ๊บ มาพร้อมกับน้ำยา แล้วจริงๆแล้วมันอาจเป็นตั้งแต่เราก็ไม่รู้จริงๆเราอาจจะไม่รั่วก็ได้เพราะนั้นไม่เอาละเอาแบบนี้เลย แสดงว่าผมจ่ายแค่ อะไร กับแค่นี้อย่างอื่นไม่เอาละ วัดดวงกันไปเลย ก็เอาอย่างเงี้ยทีอากลางไปประมูลกันไป นะครับเพราะงั้นเนี่ย ถ้าเราควบคุมไม่มีเวลาควบคุมเนี่ยมัน 5,000 กว่าตัวใครไปตั้งเฝ้ามันทุกตัว นะครับแล้ววันธรรมดามันก็ทำไม่ค่อยได้มันจะทำกลางคืน กับเสาร์อาทิตย์ หรือเย็นๆเพราะกลางวันเด็กเรียน ไม่ได้ไงก็ไปทำชั่วโมงว่างแล้วส่วนใหญ่ห้องก็ไม่ค่อยว่างว่างบ้างชั่วโมงเดียวไม่เสร็จเดี๋ยวเด็กมาอีกแล้วมันก็จะวนๆอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายมันล้างครบหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ เอา 28,000 เนี่ยคูณ 5,000 กว่าตัวเนี่ย นะถ้าเปิดตลอดเป็นเงินเท่าไหร่ นะเราก็มาจับเรื่องแอร์ ผมขอกระทรวงพลังงานไปเจ้าที่กระทรวงพลังงานอยู่ที่นี้ไหมนะครับผมขอไป1,000 กว่าตัว กระทรวงพลังงานก็ซื้ออยู่10,000 กว่าตัว ทหารตามหน่วยงาน121หน่วยงานที่ขอไปก็ผมไม่ได้อยู่83ตัวคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี้ขอไป 1,100 ได้ไป83แล้วผมควรจะให้ใครก่อนนะครับ แล้วปรับอากาศ2,000 เครื่องเนี่ยประหยัดได้5 ล้าน นะครับในเรื่องของไอ้พวกนี้อันนี้เราต้องทำนะทำได้ได้ทำได้ เป็นที่น่าสังเกตว่า ตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ธันวา มกรา และกลางกุมภาเนี่ยค่าไฟผมจะลด 30% จากเดือนปกติ เพราะอะไรครับ เพราะอุณหภูมิไงนั้นอุณหภูมิภายในภายนอกเนี่ยมีผลต่อ มหาลัย รัฐสภามหาลัยมาบอกผมว่าพลังงานสูงได้ยังไงผมก็ไปเอาไอ้กรมอุตุ มาเทียบเลยค่าไฟเดือนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เฉลี่ยครั้งนี้อุณหภูมิเท่าไหร่เฉลี่ย เพื่อให้เขารู้ว่าไอ้ที่ประหยัด 30% เพราะอุณหภูมิมันต่ำนะครับถ้าคุณมาอ้างว่าปีนี้มันร้อนผมก็จะไปเทียบอุณหภูมิแล้วอุณหภูมิภายนอกภายในปุ๊บไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นฐาน database ประหยัดแทบตายบางทีอุณหภูมิมัน